โอ้
ว้าวว้าวว้าว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกกำลัง เจ็ด แปด เก้า มาเจ้า
โอ้
ใช่ไหม
ออกกำลังกายกระโดดสูงมาก นั่งพักด้วย ถ้าเหนื่อยก็นั่งพัก โอ้โห ตีลังกาด้วย
ตีลังกาด้วย
น้ำปั่นตีลังกาด้วย พี่ลินไม่สบายอยู่นะ พี่ลินเหนื่อยแล้ว
มันไม่เหนื่อยแล้วเหรอ เปิด
โอ้ย อย่าเปิดให้ อย่าเปิดให้
เปิดให้หน่อย
เปิดให้หน่อย เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ
เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย
เปิดให้ เปิดให้ เปิดให้แล้ว เปิดให้แล้ว
เปิด
เปิดให้แล้ว เปิดให้แล้ว เปิดอะไรน้ำปั่น
เปิดอันนี้อ่ะ
เปิดอันไหน
เปิดอันนี้
ว้าว จระเข้มันจะงับมือน้ำปั่นแล้ว งับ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 
นี่ที่เปิดมาเนี่ย เนี่ย
โอ้ย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว น้ำปั่นพัก พัก พัก พัก